ล่องเรือหวานวิว เบลล่าทำคนแห่กดไลค์สนั่น วิล ชวิณค่ะได้โพสต์รูปลงในอินสตาแกรมชาวเน็ตแห่มองหาเบลล่าในภาพ และมาสะดุดช็อตสวีทบนเรือ เล่าข่าวดาราวันนี้ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการค่ะ หลังจากที่นักธุรกิจหนุ่มไฮโซวิล ชวิณ เจียรวนนท์ได้เคยโพสต์รูปคู่กันกับนางเอกสาวเบลล่าราณีลงใน ไอ จี ส่วนตัวมาแล้ว ทริปที่ทั้งคู่ค่ะไปต่างประเทศด้วยกัน งานนี้ทุกครั้งที่ลงรูปก็มักจะมีคนรอดูและจับตามองภาพหวานๆว่าจะมีมาให้ได้เห็นกันอีกเมื่อไหร่ และวันนี้ค่ะเมื่อวิล ชวิณได้โพสต์รูปลงในโซเชียลกับภาพที่บอกเลยว่าหล่อสุดๆ ถ้าบอกว่าเป็นดาราก็เชื่อเลยค่ะ กับโมเมนต์สุดชิลไปล่องเรือชมแม่น้ำเจ้าพระยา แน่นอนนะคะว่าภาพเซตนี้ก็มีคนถามกันเยอะ โดยเฉพาะภาพที่มีหญิงชายสวีทกันบนเรือ ซึ่งมองผ่านๆหลายคนก็นึกว่าเป็นเบลล่า แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นภาพพ่อแม่ของฝ่ายชายค่ะ แต่ถึงไม่มีรูปคู่นะ แต่ว่าทั้งวิล ชวิณและเบลล่าก็ได้ออกมาอวดรูปภาพล่าสุดในอินสตาแกรมพร้อมๆกันมาก อย่างกับนัดกันมาเลยจริงๆค่ะ